มะพร้าวน้ำหอมพันธุ์ตุจิ ช่วงที่ซื้อมาปลูกนั้น เพิ่งเป็นหน่อพ้นออกมาจาก จากลูกประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่มีรากยังไม่มีอะไรเลยนะครับ ในช่วงช่วงระยะเวลานี้เนี่ย เขาจะ สร้างรากอย่างลงไปข้างล่างนะครับ เพื่อไปกินอาหารอยู่ข้างล่าง ทีนี้เมื่อต้นมะพร้าวมันมีการเจริญเติบโตใหญ่ขึ้น จึงจะมีการสร้างราก แผ่ออกไปด้านข้าง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่องวิถีชาวบ้าน วันนี้กระผมจารย์แว่น ก็จะ มานำเสนอนะครับกิจกรรมอีกอย่างหนึ่ง ที่ทางผมจารย์แว่นได้ดำเนินอยู่ใน สวนเกษตรอินทรีย์วิถีชาวบ้านแห่งนี้นะครับ นั่นก็คือมะพร้าวน้ำหอมนะครับ อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์ตุจีบนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ซึ่งทางผมจารย์แว่นได้ไปซื้อ พันธุ์มาจากอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะครับ แล้วก็นำมาทำการปลูกณที่สวนแห่งนี้เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และมาถึงวันนี้เป็นวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็รวมระยะเวลาในการปลูกก็ เกือบ หก เดือนนะครับ ขาดอยู่ประมาณ ห้าวัน ขาดอยู่ ห้า วันก็จะครบ หก เดือน ซึ่งวันนี้ทางผมจะ มานำเสนอเกี่ยวกับ การดูแล แล้วก็การบำรุงรักษานะครับ เรียกว่า เราจะทำอย่างไร ให้ต้นพืช หรือมะพร้าวของเราที่เราทำการปลูกนี้ มีการเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็ เรียกว่ามีความสมบูรณ์ ตามเหตุปัจจัยที่ควรจะเป็นนะ อันนี้คือเรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญของ เกษตรกรผู้ที่ทำการปลูกพืชเนาะ เพราะว่าถ้าปลูกไปแล้ว ไม่โต ไม่สวยงาม ดังนั้นมันก็เรียกว่าเป็นการทำที่ไม่คุ้มค่าคุ้มเวลาเป็นการเสียเวลาโดยเปล่า ซึ่งในการที่เราจะ ดูแล บำรุงต้นพืชที่เราปลูกนั้น พืชแต่ละอย่างมันก็จะมี ลักษณะ หรือว่ามี เรียกว่าอะไรล่ะ เรียกว่า มีรูปแบบของการเจริญเติบโต มีรูปแบบของการให้อาหารที่แตกต่างกัน ดังนั้นวันนี้ทางผมจารย์แว่นก็จะ มานำเสนอเรียกว่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ทางผมจารย์แว่นได้ สังเกตแล้วก็เรียกว่าได้ทดลองทำมาสักระยะหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่ามันเห็นผลดีนะครับ จึงอยากจะเอามานำเสนอ ซึ่งนี่ก็เป็นวิธีการที่ ทางผมจารย์แว่นเห็นว่ามันน่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่ ทำการเกษตร โดยเฉพาะผู้ที่ เพิ่งจะเริ่ม เป็นมือใหม่ในการปลูกมะพร้าว มาดูวัตถุดิบที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ เรียกว่าอันนี้ถือว่าเป็น พระเอกของงานนี้นะครับ ตัวนี้เป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับ หมักจากขี้หมูนะครับ หมักใส่แกลบแล้วก็ใส่พวกจุลินทรีย์อะไรต่างๆนะครับ เราก็จะเอามาทำการใส่เพื่อให้ ย่อยสลายแล้วก็เป็นอาหารของมะพร้าว แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นหญ้าแห้ง ที่เราจะเอามาคลุมหน้าดิน เรียกว่าเอามา คลุมตรงโคนโคนมะพร้าวเพื่อเป็นการรักษาความชื้นนะครับ ซึ่งหญ้านี้ก็เป็น หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ซึ่งทางผมจารย์แว่นได้ปลูกหน้าที่สวนเกษตรอินทรีย์วิถีชาวบ้านแห่งนี้นะครับ ก็ปลูกเยอะอยู่พอสมควร ซึ่งก็ ชาวบ้านแถวนี้เขาเห็นผมปลูกหญ้า ก็เข้าใจว่าผมจะปลูกเลี้ยงเลี้ยงวัวนะครับ ที่จริงไม่ใช่นะครับ เพราะว่า ผมปลูกหญ้านี้ก็เพื่อที่จะเอามาทำการคลุมดิน หรือว่าเอามาห่มดินแทนการใช้ฟาง ซึ่ง ในเขตชุมชนที่ผมจารย์แว่นอยู่นี้มันค่อนข้างที่จะหายากอยู่ ก่อนที่จะไปดูวิธีในการบำรุงหรือว่าดูแลรักษาต้นนี้ผมจะ เป็นนะครับ เรียกว่าย้อนกลับไปถึง ในช่วงของการปลูกว่า ทางผมจารย์แว่นมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ คือ เริ่มแรกเดิมทีก็ทำการขุดหลุมนะครับ ก็ขุด เรียกว่าห้าสิบคูณห้าสิบลึกห้าสิบ แล้วก็ ทำการเอา ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์ นะครับ แล้วก็พวกเศษใบไม้อะไรต่างๆ เอามาลงโดยการทำการคลุกเคล้ากับดินที่เราขุดขึ้นมานี้ แล้วก็ กลบลงในหลุมนี้ไว้นะครับ ก็กลบไว้เป็นเดือนนะครับ จากนั้นก็ นำมะพร้าวมาปลูก เหตุที่เราทำการกลบหลุมไว้เป็นเดือน นั่นก็เพื่อ มีวัตถุประสงค์ที่จะให้พวกอินทรีย์วัตถุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักมูลสัตว์หรือเศษ ใบไม้เศษอะไรที่เราใส่ลงไปในหลุมนี้ ให้มันทำการย่อยสลาย ย่อยสลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกับดินนะครับ เพื่อ ให้ความร้อนในการในการย่อยสลายของเศษซากต่างๆที่เราใส่ลงไปนั้นมันมันหมดไปนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราเอาพวกเศษ อินทรีย์วัตถุอะไรต่างๆลงไปในหลุม แล้วก็กลบและปลูกเลย ในข้อนี้มันจะเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้ต้นพืชที่เราทำการเพาะปลูกลงไปนั้นมีโอกาสมีโอกาสตายสูงมากเนื่องจากว่าเศษซากอินทรีย์วัตถุต่างๆที่เราใส่ลงไปแล้วเรากลบลงไปนั้น มันจะเกิดกระบวนการในการหมักในการย่อยสลาย โดยจะมีพวกจุลินทรีย์อะไรที่อยู่ในดินนั้นเข้าไปทำการย่อยสลายและในการกระบวนการในการย่อยสลายเศษซากอินทรีย์วัตถุต่างๆนั้นมันจะเกิดเป็นแก๊สมันจะเกิดเป็นความร้อนเมื่อเรานำ ต้นพืชมาปลูกลงไป ก็เรียกเหมือนกับว่าเราเอาต้นพืชนี้มาตั้งอยู่บน บนเตานะก็ทำให้ต้นพืชที่เราปลูกลงไปนั้น แห้งเหี่ยวตายหรือว่าหากไม่ตายก็เรียกว่าเฉาไปแล้วก็การเจริญเติบโตมันจะช้ามันจะไม่ดีนะ อันนี้ก็คือ เป็นเรียกว่า เป็นการเสริมความรู้เนาะ อย่างวันนี้ ที่ผมจะมานำเสนอก็คือการที่จะ ให้อาหาร ให้อาหารอันนี้ก็คือเราปลูกมาได้ประมาณ ตีว่าหกเดือนเนาะขาดอยู่ห้าวันครบหกเดือน โดยโดยลักษณะของต้นมะพร้าวนี้ ที่เราทำการปลูกลงไปนี้ในช่วงช่วงระยะเวลานี้เนี่ย เขาจะ สร้างรากอย่างลงไปข้างล่างนะครับเพื่อไปกินอาหารอยู่ข้างล่าง ทีนี้เมื่อต้นมะพร้าวมีการเจริญเติบโตใหญ่ขึ้น จึงจะมีการสร้างราก แผ่ออกไปด้านข้าง ดังนั้น ในในวาระ แรกเราก็ ให้อาหารเฉพาะอยู่อยู่ในในช่วงหลุมที่เราปลูกนี้นะครับทีนี้ โดย โดยธรรมชาติแล้วต้นไม้ เมื่อมีการเจริญเติบโตขึ้นก็จะมีการต้องการอาหารเพิ่มมากขึ้น งั้นถ้าเราจะไม่ให้อาหารแต่อยู่ในบริเวณโคนนี้มันก็จะเป็นการ เรียกว่า ต้นไม้ก็จะสร้างแต่รากมากินอยู่ ในบริเวณโคนในบริเวณหลุม ทำให้ต้นไม้นี้มีการเจริญเติบโตที่ช้าเนื่องจากว่า เขาจะไม่สร้างรากออกไปข้างนอกเพราะว่าตรงนี้มันมีอาหารกินแล้วก็เรียกว่ารากก็จะมาขดรวมกันอยู่ตรงนี้ ดังนั้นเมื่อ ขาดน้ำหรือขาดอาหารอะไรมาปุ๊บต้นไม้ก็จะชะงัก ต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตช้า ดังนั้นจึงมีวิธีการในการที่เราจะเรียกว่าล่อให้ต้นไม้นี้สร้างราก ให้ขยายออกไปข้างนอกโดยการ ให้น้ำให้อาหารขยายออกมานะครับคือวันนี้ผมจารย์แว่นก็จะมาทำการขุด ขุดรอบ เรียกว่ารอบขอบหลุม ขอบหลุมเดิมนี้ จากนั้นก็จะ เอา อาหารนี้ใส่ โรยลงไปรอบๆนะครับ แล้วก็จะเอาหญ้าแห้งมากลบ จากนั้นเมื่อเรารดน้ำน้ำก็จะ ขังในหลุมแล้วก็ซึมลงไปข้างล่าง ธรรมชาติของต้นไม้อาหารอยู่ที่ใดก็ก็จะสร้างรากไปที่นั่นนะครับ ดังนั้น ต้นไม้ต้นมะพร้าวก็จะสร้างรากขยายออกไปแผ่ออกมาด้านนอก เพื่อจะมากินอาหารกินน้ำ ที่ย่อย ดูดซับเอาธาตุอาหารลงไปนะครับ ก็จะทำให้ ต้นไม้หรือว่าต้นมะพร้าวนี้มีการเจริญเติบโตที่ดี เพราะว่ามีการแตกรากแตกอะไรออกไป แล้วก็หาอาหารได้ เยอะขึ้น ถามว่าถ้าเราไม่ขุดอย่างนี้จะได้หรือไม่นะครับ ถ้าเราไม่ขุด ก็ได้นะครับ หากว่าเรามีระบบน้ำดี เราก็เพียงแค่เอาพวกอาหารนี้มาโรย โรยให้ห่างมาแล้วก็ให้น้ำ ถ้าเป็นระบบสปริงเกอร์นะครับ อย่างที่สวนของผมจารย์แว่นนี้ ระบบน้ำมันยัง ไม่สมบูรณ์นะครับ ใช้วิธีในการลากสายรถ แล้วช่วงนี้มันจะเข้าหน้าแล้ง ผมจึงขุดลงไปเพื่อให้มันเป็นร่องแบบนี้ แล้วเมื่อเราเอา อาหารใส่ลงไป เอายาแห้งกลบนะครับ มันจะเกิดเมื่อเราเรารดน้ำไป น้ำก็จะ ขังแล้วก็ค่อยซึมลงไปนะครับ ก็จะทำให้ เรียกว่าน้ำเป็นตัวพา อาหารนี้ค่อยๆซึมลงไปด้านล่าง แล้วก็มะพร้าวก็จะสร้างรากแตกรากออกมากินนะครับ เมื่อเราโรย พวกปุ๋ยหมัก หรือโรยอาหารแล้วเสร็จแล้วเราก็เอา หญ้าแห้งมากลบนะครับมาคลุม และในการคลุมนี้เราก็แหวกตรง โคนมันออกหน่อยนะครับเรียกว่าไม่ไม่ให้มา คลุมมิดโคน จากนั้นเราก็ เอาน้ำมารดนะครับ ก็อาจจะมีผู้สงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่กลบนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ไม่กลบก็เนื่องจากว่าต้องการให้หลุมตรงนี้เนี่ยมันเป็นตัวรองรับน้ำ เพื่อที่จะ ให้น้ำมันขังแล้วก็ค่อยๆซึมลงไปทำให้มะพร้าวได้รับน้ำที่ ในปริมาณที่เพียงพอ ครับอันนี้ก็เป็น ตัวอย่างนะครับที่ทางผมจารย์แว่นได้ เอามานำเสนอ เป็นการ ให้อาหารเพื่อบำรุง ต้นมะพร้าวที่เราปลูกนี้ให้มีการเจริญเติบโตที่ เรียกว่าโตเร็วนะครับ แล้วก็มีความสมบูรณ์ ในการนำพวก ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆนี้ เอามาใส่ก่อนจะใส่ก็ขุดเป็นร่อง ตามที่ผมจารย์แว่นได้ทำให้ดูนะครับ ขุดเป็นร่องแล้วก็ใส่จากนั้นก็เอา หญ้าแห้งมากลบหรือหาก พี่น้องท่านใดที่ไม่มีหญ้าแห้งแต่ว่ามีฟางอันนั้นก็ดีมากนะครับเพราะฟางมันจะสะดวก ต่อการในการกลบ มันจะเรียกว่ามันจะกลบง่ายกว่าเอาหญ้านี้อยู่นะครับแต่พอดี ทางผมจารย์แว่นมันมีวัตถุดิบแบบนี้ ผมจึงใช้แบบนี้เนาะ ก็หวังว่า พี่น้องที่รับชมคลิปนี้มาถึงตรงนี้ ก็จะได้ ประโยชน์ ได้ความรู้บ้างนะครับไม่มากก็น้อย ฝากด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ ยังไม่ได้กดติดตามเป็น สมาชิกหรือว่าเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่องวิถีชาวบ้าน กดติดตามนะครับแล้วก็ กดกระดิ่งด้วย เนาะเผื่อว่าทางผมจารย์แว่นทำคลิป ต่อไป มันก็จะแจ้งเตือนสำหรับ ผู้ที่ติดตามเนาะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่ทางผมจารย์แว่นได้มานำเสนอซึ่งก็จะเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับการ ทำเกษตรในรูปแบบ ผสมผสานนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น มะพร้าวกล้วย มะม่วงไผ่ซึ่งตอนนี้ทางผมจะแว่นปลูกอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีหญ้าด้วย เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปผมก็จะไปนำเสนอพวกเกี่ยวกับหญ้าที่ผมทำการปลูกไว้นะครับนอกจากจะมาคลุมดินแล้วก็ยังมีการ นำไปทำปุ๋ยหมักด้วย เพื่อที่จะเอามาใช้อยู่ในแปลงเกษตรแห่งนี้นะครับ ก็ยังไงก็ อย่าลืมเนาะเป็น กำลังใจสำหรับผู้ที่ทำคลิป ท่าน ใดดูแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ กดแชร์กดไลค์นะครับหรือว่ามีข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะได้ที่ดีอยากจะเพิ่มเติมในส่วนที่ผมจารย์แว่นนำเสนอแล้วก็มันขาดตกบกพร่องไปก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนะครับเพื่อที่ว่าผู้ที่มารับชม เข้ามารับชม เขาไปอ่านก็จะเป็นการเติมเต็มความรู้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝาก พี่น้องเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ